ขอสวัสดีชาวราศาีตุลทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัทุรสโหราพยากรณ์รั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศาีตุลประจำเดือนพฤษภาคม2568โดยใช้โหราศาสตร์ไทยซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัวซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคลสามารถแอดไลน์มาได้ขาดที่ไลน์ id 0630780354พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงถามได้เม่จำก,กัดคำถามค่าบูชาครูท่านละ1 9 9บาทรับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง22นาฬิการาคนาราศีตุนหรือผู้ที่เกิดวันที่17ตุลาคมถึงวันที่15พฤศจิกายนซึ่งในเดือนพฤษภาคม2568นี้ ในเรื่องของการงานท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้นจะมีชัยชนะเหนือศัตรคูคู่แข่งขันท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญารายใหม่เข้ามาคอยช่วยเหลืสนับสนุนในเรื่องของการค้าการลงทุนส่วนท่านที่ทำงานประจำนัราชการหรือรัฐวิสาหกิจหนะ้าที่การงานดีค่ะท่านจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา และมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนตําแหน่งภาระหน้าที่การงานค่ะส่วนในเรื่องของการเงินการเงินดีค่ะท่านจะได้รับเงินและผลตอบแทนที่ดีในอาชีพการงานของท่านท่านที่ทําธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายจะมีโอกาสลงทุนในธุรกิจการงานเพิ่มขึ้นมีคู่ค้าคู่สัญญารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะแต่ทั้งน,นี้ขอให้ท่านทํางานด้วยความระมัดระวังทํางานด้วยความร,บรอบคอบเพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องของความร,ร,รักนี่มีคู่ครองอยู่แล้วท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานและการเงินคู่ของท่านจะนําโชคลาภและผลประโยชน์มาให้ส่วนคุณโสดท่านจะมีสเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจเป็นคนมีทรัพย์สินมีหลักมีฐานมีหน้าที่การงานดีและมีโอกาสเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเพื่อนฝูงแนะนําให้ค่ะสําหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้าสถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เดือนพบต่างๆมีความหมายดังนี้ค่ะดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจาโชคลาภของลัคนาราศีตุลดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจําเดือนพบลาพระได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เดือนพบปัตตนิตั้งแต่วันที่14เมษายนถึงวันที่15พฤษภาคม2568และตําแหน่งเป็นมหาอุดส่งผลในการเงินดีค่ะ ท่านจะได้รับเงินรายได้ที่ดีจากอาชีพการงานของท่านมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากพี่ตรงข้ามหรือจากคู่คา้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนสังคมรอบข้างจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะจากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เดินพบมรณะตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมถึงวันที่15มิถุนายน2568และตำแหน่งเป็นอุจจาพิมุขทรงผลในท่านจะมีโอกาสได้รับเงินจากดอกเบี้ย หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนต่างที่ินต่างแดนหรือจากการได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารสื่อ social อนไลน์ต่างๆเข้ามาช่วยในการหาเงินหารายได,ได้และท่านจะได้รับรายได้และผลประโยชน์ที่ดีค่ะบางท่านได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่างค่ะดาวพระอังคารซะเป็นดาวประจําการเงินและความรักของชาวราศีตุลดาวพระอังคารเป็นดาวประจําเรือนพบกุมภพลและปัตตานิได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เดือนพบกัมมะตั้งแต่วันที่ 1. 1. ่เมษายนถึงวันที่ 6. มิถุนายน2568และตำแหน่งเป็นนิดในเรื่องของการเงินท่านจะได้รับเงินและผลตอบแทนที่ดีในอาชีพการงานของท่านท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายจะมีโอกาสลงทุนในธุรกิจการงานเพิ่มขึ้นมีคู่ค้าคู่สัญญารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวังทำงานด้วยความร,บรอบคอบเพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆ และท่านที่ทํางานประจำขอให้หลีกเลี่ยงกันมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะในเรื่องของความรักสาหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานและการเงินคู่ของท่านจะนําความสุขและผลประโยชน์มาให้ส่วนคุณโสดท่านจะมีสเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมีโอกาสพบเจอคนถูกใจเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีหลักมีฐานมีหน้าที่การงานดีและมีโอกาสเป็นเพื่อนกันมาก่อนคะ่ะ ดาวพระพุธซึ่งเ,เป็นดาวประจำเดือนพสุภะและวินาศได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เดือนพบปัตตาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมถึงวันที่17พฤษภาคม2568ทรงผลในท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้นท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายท่านจะมีโอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญารายใหม่เข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการค้าการลงทุน ส่วนท่านที่ทำงานประจำรับราชการหรือรัฐวิสาหกิจหน้าที่การงานดีค่ะท่านจะมีโอกาสได้ร่วมทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาค่ะจากนั้นดาวพระพูธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เดิอนพบมรณะตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมถึงวันที่3มิถุนายน2568ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลในท่านมีสุขภาพกายและใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตําแหน่งยกย้ายตําแหน่งหน้าที่การงานหรือปรับเปลี่ยนภาระหน้าที่การงานหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทํางานการทําธุรกิจในบางท่านจะมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบ,บางอย่างค่ะดาวพฤหัสบ,บดีซึ่งเป็นดาวประจํเดือนภพสหัชชะและอริได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เดืนภพมรณะตั้งแต่วันที่30เมษายน2567 สถิตถึงวันที่13พฤษภาคม2568ส่งผลในดวงชะตาดีค่ะท่านจะมีชัยชน,นะเหนือศัตรูคู่แข่งขันใครที่คิดร้ายกับท่านเขาจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองอีกทั้งท่านจะแก้ไขปัญหาได้เก่งจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้าไม่ได้เป็นอย่างดีและมีโอกาสเดินทางมากขึ้นหรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆเข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้นและท่าน จะมีโอกาสได้พบปะได้ใกล้ชิดกับเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าๆมากขึ้นค่ะแต่ข้อควรระมัดระวังคือในระยะนี้เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องบางคนอาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะและหากท่านจําเป็นต้องลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆขอให้ท่านตรวจตราให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะจากนันดาพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เด่นภพสุภะตั้งแต่วันที่ 13พฤษภาคมถึงวันที่2ตุลาคม2568นัดตำแหน่งเป็นประเป็นอุจาวิราชส่งผลให้ในระยะนี้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบรรดาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องธุรกิจการงานดีมีความเจริญรุ่งเรืองแต่ข้อควรระมัดระวังคือการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาดังกล่าวด้วยนะคะ ดาวพระสุกซึ่งเป็นดาวประจําตัวของชาวรานาราศีตุลและเป็นดาวเจ้าเดินพบมรณะดาวพระสุกได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เดินพบอริตั้งแต่วันที่28มกราคมถึงวันที่2มิถุนายน2568และตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข,ข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้นในระหว่างนี้ท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้น บริหารงานได้ดีขึ้นและท่านจะมีสุขภาพกายใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะดาวพระเสารซึ่งเป็นดาวประจำเดือนภพพันธุได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เดือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่1มีนาคม2566สถิตถึงวันที่19พฤษภาคม2568ที่มีบุตรหลานบริวารท่านจะได้ใกล้ชิดกับลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ และในระหว่างนี้ท่านที่ทำงานประจำรับราชการหรือรัฐวิสาหกิจท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหนะ้าที่การงานท่านจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายกิจ,จการงานดีการเงินหมุนเวียนดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่มีไอเดียสร้างสารรค์มีความทันยุคทันสมัยท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ และท่านมีเกณฑ์มีทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะจากนั้นราประสาจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เดือนพบอริตั้งแต่วันที่19พฤษภาคมถึงวันที่23สิงหาคม2568รส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้นท่านจะสามารถรับมือกับปักและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นและยิ่งส่งผลดีกับท่าน ที่ทํางานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินอาคารสถานที่หรือยุดยานผานะต่างๆค่ะดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจรําเดือนภพปุตตะนายกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เัือนพบอริตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2566สถิตถึงวันที่5พฤษภาคม2568ส่งผลในท่านจะมีความขยันขันแข็งในการทํางาน มีความกระตือร้นในการทำงานมากขึ้นท่านที่มีลูกหลานบริวารท่านจะได้ดูแลลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้นลูกหลานบริวารลูกน้องจะคอยช่วยเหลือดูแลกิจการงานของท่านได้เป็นอย่างดีแต่ข้อควรระวังในระยะนี้ก็คือคอยระมัดระวังลูกหลานบริวารบางคนอาจนำความเดือดร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะจากนั้นดาวราหูใจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภภายใต้เดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 5พฤษภาคม2568สถิตถึงวันที่22พฤศจิกายน2569ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรราธิบดีองผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีจิตใจที่เจ่มใสร่าเริงม,มากยิ่งขึ้นและจะมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นท่านจะเป็นที่รักของลูกหลานบริวารลูกน้องความสัมพันธ์ดีค่ะท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นสำหรับครั้งนี้ที่ฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองหนั่งไหลามาเทมาสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก่านใหม่สวัสดีค่ะ